牛气冲天！
กันแบบจวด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  <laughs> เออสวัสดีจ้าอยู่กับเฮียรามสุดหล่อเด้อ <laughs> เอออ่าตอนนี้เราอยู่เกมอะไรพี่งัวทองนะจ๊ะเออ Fortune Ox ออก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 เนาะ <laughs> เออไม่พูดมากแล้วกันเก็บคอหอย <laughs> เออไปเลยเออ มัน bet ขั้นต่ำ bet หนึ่งนะจ๊ะเออแต่เฮียเริ่มที่ bet สองก่อนนะจ๊ะมาถึงก็หวายโบ๊ะบะคูณสิบ เออวันนี้พี่วัวก็โดดดีนะจ๊ะเออ super mega อุ้ยคูณสิบสองร้อยเลยเนาะอืมพกทุนมาสี่ร้อยเลยเนาะมื้อนี้เนาะอ่า เอ้ยมาอีกแล้วขอกระโพกหมดหน้าได้หรือเปล่ามาแบบไม่มาอุ้ยจ่ายบ้างพี่วัว <laughs> เออ เฮ้เฮ้เฮ้ ตึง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  <laughs> เออเอาพี่วัวคือเงียบแล้วบัดนี้เฮ้เอ้ยวายมาแล้วกักเก็บไว้ feature พิเศษเกมนี้นะจ๊ะอ่าถ้าพี่วัวใส่แว่นโกโก้นะจ๊ะอ่าแล้วทำท่าหล่อๆแบบนี้มันเป็นแบบนี้เออมันตั๋ว <laughs> เออแต่วายมันก็มาจ่ายดีอยู่อ่า อ่าเฮียขอเพิ่ม bet ละกันเป็น bet สิบนะเออ ขอ bet สิบนะจ๊ะเอ้ยก้อนทองไหลมาเฉยเลยฮึบ ไป เออ เออขอลดเสียงเกมหน่อยเด้อโอ้พี่วัวชอบแดนเตือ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  <laughs> เออ ใส่เทอร์โบด้วยเพื่อความโอเวอร์นะจ๊ะเพื่อความเร้าใจ <laughs> อ่าแต่ถ้ากดไปกดไปมันไม่เข้าก็เปลี่ยนนะจ๊ะเออเปลี่ยนกลับให้มันมาไหลเข้าเหมือนเดิม อุ้ยดอกนี่สี่ร้อยนะจ๊ะอ่าไปต่ออืมกับ bet สิบเด้อฮะยังไงขอชม feature หน่อยพี่วัวกระโดดให้ชมหน่อย <laughs> อ่าเฮ้ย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 อ่าคือโดดรั่วๆแล้วเนาะบัดว้ายมาแล้วซองอังเปาเบิร์ดนะ <laughs> คูณสิบ super mega ของแท้ของแท้ไปต่อเฮา <laughs> อย่าไปหยองเออ พี่วัว ยังไงจ้าวันนี้พี่วัวดีดไหม <laughs> เอ้ยพี่วัวจ่ายดีมาก feature ไม่เข้าแต่ว่าจ่ายหมดหน้าหมดกราฟ <laughs> เฮ้อเงินรางวัลก้อนโต <laughs> super mega นะจ๊ะอ่าไปไปตัวเฮา เออโดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่าโดดหรือเปล่ามาแล้วมาแล้ว <laughs> ใส่แว่นแล้วแบบนี้บอกเลยเออเก๊กหล่อ <laughs> หวานเจี๊ยบแน่นอนยังไง อื้ออื้ออื้อตลับเงินตลับเงินตลับเงินไม้มาให้ เออ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้ยหน่อยเอออย่าทำให้ลุ้นสิพี่วัว เออมีอีกไหมกระโพกเตี๋ยอุ้ยปัดไปก่อนปัดไปก่อนมันถือกมันถือกกระโพกมันถือก <laughs> อ่าถุงเงินถุงทองถุงทองมาไหมถุงทองอุ้ยเต็มกราฟหวานเจี๊ยบ ถุงทองนะจ้าคูณสิบ สองพันเลยแบบนี้ เออเต็มบวกเลยพวกทุนมาสี่ร้อยนะจ้าแตกมาหาพันแล้วอุ้ยพี่วัวจ่ายดีมากวันนี้เอออืมเฮียขอไปต่อแล้วกันเออเบียดสิบก็แตกได้แตกมาห้าพันแล้วโทษว่าเออถ้าเพื่อนๆสนใจนะจ๊ะเออตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างเด้อเฮียจะปักหมุดไว้ว้ายเอ็นไม่ต้องตามแล้วแบบนี้ต้องตามแล้วแหละ เฮียจะปักลิงก์ไว้อยู่ในช่องคอมเมนต์นะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อ ของแท้วันนี้เออวัวแดบสุดหล่อ วัวดีดวัววัวข้าง อืม อืมมาเออกดต่อแล้วกัน bet สิบมันยังเข้าดีอยู่เออ bet ไหนมันเข้าดีก็กดไปก่อนเด้อเฮียแนะนำเนาะเฮียขอแนะนำเด้อ เอออืม super mega ไปต่อเฮาอย่าไปหยองเอออืมแบบไหน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ่ายบ้างพี่วัวเอ้ยบอกเลย เออต้องตามเฮียเลยตอนนี้นะจ๊ะเฮียเล่นช่วงเที่ยงนะจ๊ะเออต้องตามเฮียแล้วแหละเออต้องตามเลยเออ อืมเห็นคลิปปุ๊บเห็นคลิปเฮียลงปุ๊บตามเลยนะจ๊ะอ่าบอกเลยแตกแน่นอนเอออืมอืม ห่วยคือดูดขึ้นละบัดนี้ <laughs> เออ ยังไงเออ เอ้ยมาอีกแล้วอุ้ยกดเทอร์โบมันเข้าดีมากแบบนี้มาหมดหน้านะจ๊ะอ่าลองกดไหลธรรมดาดูสิอ่า ขอเพิ่ม bet นะจ๊ะเอออยู่ในกระเป๋าตั้ง เก้าพัน ขอเพิ่ม bet bet สามสิบนะจ๊ะเออ <laughs> มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าอืมขอชมหน่อย bet สามสิบอืม หรือมันเข้า bet ตะ bet สิบวะเออยังไงปื๊ดบอกล็อก <laughs> ของแท้ของแท้โอ้ยของแท้จ้า <laughs> เออเต็มกราฟเลยเออเออยังไงอืมทุนสี่ร้อยนะจ้าแตกมาหมื่นสองแล้วโบ๊ะบะเลย <laughs> เอออืมไหลไปลุยไปยังไงเอ้ยได้ก้อนทองอยู่เออมันได้การอยู่นะจ๊ะ เออไปต่อนะจ๊ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮียด้วยเด้ออย่าดูเฉยเด้อ คอมเมนต์บอกเฮียได้อยากให้เล่นเกมอะไรบอกเฮียได้นะจ๊ะ เออเฮ้บ เฮ้บเฮ้ยมันไม่จ่ายแล้วว่ะ <laughs> เออแตกมาขนาดนี้แล้วเนาะโอ้ย แบบไหนวะเนี่ย ขอหน่อยขออีกสักนิดนึงเออมาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามามาได้สมเขียวหวานอยู่ <laughs> ส้มบางลูกนะจ๊ะหวานบางลูก <laughs> เอออู้ยตัวอีกแล้วเออ แตกมันแตกมาหลายแล้วมันก็ไม่อยากจ่ายเนาะงวดท้องเนาะ ไม่ดีดแล้วหรือไง <laughs> เออเว้ยฮึบ แบบได้ว่าลองกดเทอร์โบดูมาโบะ บะ <laughs> เออ โบะ <laughs> ห่วยคือดูดขึ้นแล้วบัดนี้มามาหรือเปล่ามาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้ยตัวอีกแล้ว <laughs> อ่าเฮ้ย ได้ก้อนทองอยู่อ่าอะไรหรือเปล่า อ่าฮึบพี่วัวทองนะจ๊ะ Fortune Ox นะจ๊ะอ่าถ้าคุณไม่รู้ชื่อแล้วก็เข้ามารับชมตอนนี้เฮียจะบอกว่าชื่ออ่า Fortune Ox ออกออกเนาะ <laughs> เออพี่งัวทองนะจ๊ะอ่าเงินรางวัลซุปเปอร์เอ้ยดอกละสามพันปานนี้เนาะเอออ่าอะไรไปรู้ไปเฮ้บ อืมปึ๊บ โอ้มันไม่จ่ายแล้วว่ะ <laughs> เออ เอ้ยโดดหรือเปล่าขออีกสักทีขอสักทีไม่โดดนั่นเห็นบ่เออถ้าเป็นอย่างนี้หนีเลย <laughs> เสือเงี้ยเออเศร้าเออโอเคโอเคเฮียไม่ไปต่อแล้วนะจ้าทุนสี่ร้อยแตกมาหมื่นห้านะจ๊ะเออชอบกดไลค์แชร์กด love กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเฮียด้วยเด้อแล้วก็ถ้าสนใจตามเฮียได้นะจ๊ะลิงก์อยู่ด้านล่างเด้อเฮียจะปักหมุดไว้นะจ๊ะเออวันนี้เฮียไปแล้วนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ